ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถเมล์นะฮะไปที่พักเราไอ้ไม่ใช่ไปอีกเมืองเมืองไปต่ออีกเมืองหนึ่ง
แล้วกระเป๋าใบเล็กเราไม่ต้องถือไปเหรอ
เราจะไปนั่งรถคันเดิมแล้วไป ลงอีกที่หนึ่งเราก็ไปต่อรถเล็กอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราจะขึ้นรถนะฮะเพื่อที่จะไปเที่ยว
这里两个位置出来啊，这里是坐四个位置的，你们坐，你们可以坐
这里有两个位置，你们两头坐就行了。我们没有坐，我们没有多坐位置。
啊。
อ่านั่งรถนะฮะไปดูสะพานนะครับ
เฮ้ยเขาลงมาแล้วแล้ว
อ้าวใครอยู่ข้างล่างถ่ายรูปลงมาข้างบน ไอ้นี่กันฝนเหรอ กล้อง อ๋อเหรอ กล้องไม่กันฝนเหรอ
ตอนนี้เราต้องลงบันไดเลื่อนลงไปนะ
ผ่านเหรอ ทิ้งไปเถอะ
ทิ้งไปเลยนะ
เออไม่ไม่เดี๋ยวเธอติดลิฟต์
โอ้ยสวยนะเฮีย สะพานนั่นน่ะ ถ่ายกล้องไม่ได้ละไม่อยู่ในกระเป๋า มือหนึ่ง
ดาราอยู่ไหนวะ ขอกล้องหน่อย ของเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยมุมนี้ก็สวยแล้ว
อ่า
กล้อง กล้องผมกล้องอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เออเหมือนกันเลย
หยิบไม่ทัน
ไม่ทันแล้วจะถ่ายตรงเนี้ย
ไปยืนข้างหลังว่าไปยืนข้างหลังว่า
นี่ไง ไอเฮียสงถ่ายสิถ่ายไปมันจะถึงบันไดแล้วเดี๋ยวมันตกลงมา
มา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 
จะถึงนั่นแล้ว
หันมาหันมา
หันแล้วหันแล้ว
หันมาหันมา
หันแล้วหันแล้ว
เจ๊เอง
หันหลังให้ก็ได้
หันแล้วหันแล้ว
โอเคโอเคสวยมากเรียบร้อย
ไปแล้ว
อ้าว
โอ้ยฝนตก
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนไม่เซ็งเลยนะ
คุณหมูระวังมันเสื้อติดเข้าไปในสายนี่นะถอดเสียเลยนะ ติดเข้าไปในนี้นะเสียเลยอ่ะ
ถอดแล้วเนี่ย
เอาไปเขาให้มัน
แน่เลยใช่
ฝนตกหนักแล้วเราเข้าไปด้านในก่อนนะครับ
ลงไปเหรอ
泰国的，我们是泰国的，
泰国人，萨瓦迪卡。
我们刚从泰国过回来。
怎么样？泰国好不好？好玩，很好玩，是吗？
气候好，东西好吃，
东西好吃，
水果水果好吃，
水果吃的饭
吃的饭椰子饭好吃。
ทีนี้เราขึ้นมาจาก ขึ้นมาจาก ตอนนี้เราเข้า
ของฟรี
อะ
ของฟรีเล็ก
เป็นยังไงของฟรีอ๋อเขาแจกฟรี
ของถูกไม่มีดีของฟรีเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้เรา
这边先坐一下啊，先坐一下，我再拍一下啊。
ราคาใบใหญ่สามสิบหยวน
อ๋อถ้าใบเล็กก็
นิ้วหนึ่ง
มันจะเดินย้อนกลับแล้วมันขี้เกียจเดินไปทางนู้นไง โอ้ลื่นเว้ย เออเออลื่นเว้ย ลื่นกระจกมันลื่น
สะพานแขวนอ่ายจ้ายสะพานแขวนโกลเด้นเกตแดนมังกรหนึ่งในสุดยอดงานวิศวกรรมของจีนที่สรรสร้างพาดผ่านหุบเขาเต๋อหังขึงด้วยเส้นลวดขนาดมหึมาด้วยความยาว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมตรตั้งอยู่สูงจากพื้นดินราว สามร้อยสามสิบหก เมตรทำให้เป็นสะพานแขวนที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่ออุโมงค์ที่สูงที่สุดในโลกเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนสายป่าวโถเม่าหมิงที่เชื่อมนครฉางซาของหูหนานกับนครชิ่งนอกจากใช้เป็นที่สัญจรแล้วสะพานแห่งนี้ยังเป็นจุดท่องเที่ยวไฮไลท์ระดับ ห้า เอ อีกด้วย
应当尽快出山或到安全地带躲避。
ข้ามมาอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งเลยนะ มีร้านกาแฟ เมื่อกี้นี้เราข้ามจากฝั่งนู้นมา โอ้ตรงกระจกนี่โคตรลื่น
ไอ้ตรงที่เป็นกระจกหมดนะ
แต่อย่าเหยียบนะลื่นนะ
มันปูปูยางกันลื่นไงเขาเขาสารเอาไว้วิ่งคล้าย
ลื่นมาก ลื่นมากเออ ไปละฮะ
บอกถ้าเจอรอนะเดี๋ยวกำลังเดินไปอ่ะ
เออได้
อันนี้เห็นดูตรงไหนมั่ง
ฮะ อ๋อถึงฝั่งนู้นเลยทั้งสองฝั่งเขาขึ้นทั้งสองฝั่งเลย ขึ้นไปถ่ายทั้งสองฝั่งมีร้านกาแฟ
ข้างบนนั่นเหรอ
เออฝั่งนู้นมีร้านกาแฟฝั่งนี้ไม่มีอะไร ฝั่งนู้นขึ้นไปแล้วไม่มีอะไร เข้ามา
เออ
นี่
เฮียเข้ามาเฮียหันมา เอ๊ะสวยที่สุด
อาหันกลับมาฝั่งนี้
โอเค
หันกลับมาฝั่งนี้
เออนี่แหละมีของดีไม่ใช้
ไม่รู้จะสุดยอดจริงหรือเปล่าเวลาตัดต่อมาอาจจะไม่สุดยอดก็ได้ เออมันอยู่ที่ฝีมือเราก็เพิ่งจะหัด
ไม่เขาบอกว่าเฮียต้องไปยืน
ได้เดี๋ยวปีหน้าลิฟต์ขึ้นไป
上来上来上来，这样下来上，回去回去。
来些好
一就太阳，一到青一色，这就太住了。我的，我比刚才来的时候，我我给天都远起来了，根本不用看。
你别跳了，别天
看不见这个舞台，这房屋太大。
ตอนขามานะ เราขึ้นมาตรงนี้ได้ แค่นิดเดียวเขา ไล่เราลงไปเพราะเขาจะขึ้น ไอ้เขาจะลงไป ชมที่ด้านล่าง ตอนนี้เรา ขาออกเรามาขึ้น แต่ปรากฏว่า หมอกเยอะจัง สงสัยจะ ไม่สวยเท่าไหร่ เอา มันทางเดียวกันนี่หว่า แล้วปีนขึ้นมาทำไม หมอกไม่มี ไม่เห็นอะไรเลย
หมุนข้างเอียงข้างเพื่อจะเห็นสะพานเนี่ยโอเคโอเค ครึ่งตัวนะ เดินหน้า
ขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวโจ
ขึ้นไปเร็วๆมาแล้ว
ก็วิ่งมาวิ่งมา
มานี่มาฝั่งผู้ชายแล้ว ฉันก็ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้เขาทำอะไรวะ
กินครับกินให้อร่อย
เอายกแก้วชน
ยกแก้วชน
ใช่
ใช่ ใช่โยใช่โย ทานข้าวไป ชมสะพานไปชมสะพานไป สะพาน สะพานอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกจำไม่ได้
ครับ ไม่งั้นอาจจะไม่รู้บินไปไหนเดี๋ยวเราก็ไม่รู้จะมีสนามให้